นี่อาจจะเป็นเรื่องตลกร้ายที่สุดที่ผมจะเล่าให้ฟังในปีนี้เลยครับ คือตระกูลฮุนเนี่ยนะ ใช้เวลาเกือบ 40 ปีเลยนะ ในการขุดหลุมพรางทางการเมือง สร้างอำนาจให้ตัวเอง แล้ววันนี้นะครับ เขากำลังจะโดนฝังกลบ ในหลุมที่ตัวเองขุดนั่นแหละ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่คนไทยหลาย ๆ คนรอคอย นั่นก็คือวันที่คนสร้างปัญหากำลังจะเจอปัญหาที่ตัวเองสร้างขึ้นมา เล่นงานกลับจนจมดิน และเกมนี้ประเทศไทยของเรามีส่วนสำคัญสุด ๆ เลยครับ แล้วไอ้หลุมที่ว่าเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง เราต้องมาเริ่มดูกันที่การเคลื่อนไหวล่าสุดที่มันผิดปกติมากๆในกัมพูชาก่อนเลย เรื่องของเรื่องก็คือ ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองครับ เกิดเหตุการณ์ที่แบบโอ้ทำให้นักวิเคราะห์ทั่วโลกต้องหันมามองกัมพูชาเป็นตาเดียวเลย นั่นก็คือสมเด็จพระบรมนาถนโรดมศรีมุนี ซึ่งเป็นกษัตริย์ของกัมพูชา ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังกรุงปักกิ่งประเทศจีนครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาแบบทันควันเลยก็คือ มีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้สมเด็จฮุนเซน คนพ่อนะครับ ไม่ใช่คนลูกทำหน้าที่เป็นรักษาการประมุขแห่งรัฐคำว่ารักษาการประมุขแห่งรัฐเนี่ย พูดให้เข้าใจง่าย ๆ เลยนะ ก็คือตอนนี้อำนาจทั้งหมดของประเทศกัมพูชา ทั้งอำนาจในการบริหาร อำนาจทางการทหาร อำนาจทุกอย่าง มันกลับไปอยู่ในมือของฮุนเซนคนเดียวแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ มันคือการรวบอำนาจอย่างเป็นทางการ ที่ไม่ต้องมีอะไรมาปิดบังกันอีกต่อไปแล้ว ซึ่งการกระทำแบบนี้มันเป็นการส่งสัญญาณที่ดังมาก ๆ ว่าสถานการณ์ภายในของกัมพูชานั้นไม่ปกติแล้ว หลายคนอาจจะถามว่า แล้วทำไมต้องทำตอนนี้ด้วยล่ะคำตอบก็เพราะว่า ตอนนี้ตระกูลฮุนกำลังเจอมรสุมลูกใหญ่ที่สุด เท่าที่เคยเจอมาในรอบ 40 ปีเลยครับ เป็นมรสุมที่พัดเข้ามาจากทุกทิศทุกทาง พร้อมๆกัน ทั้งปัญหาเศรษฐกิจในประเทศ ที่ว่ากันว่าใกล้จะถังแตกเต็มทีแล้ว ประชาชนอดอยาก ค่าเงินตกต่ำ แล้วที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ความพ่ายแพ้และความเสียหน้าอย่างรุนแรง จากการปะทะกับกองทัพไทยของเราบริเวณชายแดนนั่นเองครับ ดังนั้นการรวบอำนาจเบ็ดเสร็จของฮุนเซนในครั้งนี้ มันก็เหมือนกับการเตรียมตัวของคนที่รู้ดีว่า ตัวเองกำลังจะเจอกับพายุลูกใหญ่ที่สุดในชีวิตกำลังจะเจอกับวิกฤตที่อาจจะทำให้ตระกูลของตัวเองนั้น ต้องล่มสลายลงได้เลยทีเดียว และหนึ่งในวิกฤตที่ว่าที่เป็นเหมือนตัวเร่งให้ทุกอย่างพังเร็วขึ้น ก็คือเกมการเมืองระดับโลก ที่ตระกูลฮุนพยายามจะเล่นบทเซียน แต่สุดท้ายกำลังจะกลายเป็นแค่เหยื่อเท่านั้นเองครับ เรื่องนี้ต้องเท้าความแบบนี้ก่อนครับว่า ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย เราทุกคนรู้ดี และเห็นกันอยู่ตามตาเลยว่า ใครคือพี่ใหญ่ ใครคือท่อน้ำเลี้ยงเส้นหลัก ที่คอยอุ้มชูระบอบฮุนเซนมาโดยตลอด คำตอบก็คือประเทศจีนนั่นเองครับ จีนนี่ทุ่มเงินให้กัมพูชาแบบมหาศาลเลยนะครับ ทั้งเงินกู้ ทั้งการลงทุนสร้างถนนหนทาง สร้างตึกใหญ่โต สร้างท่าเรือ พูดง่ายๆว่าทุกวันนี้ถ้าไม่มีเงินจากจีนเนี่ย กัมพูชาอยู่ไม่ได้แน่นอนครับ ความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นกันขนาดนั้น แต่เรื่องที่มันน่าสนใจที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ คือในขณะที่ปากก็บอกว่า รักจีน แต่การกระทำล่าสุดของรัฐบาลฮุนมาเนตที่มีฮุนเซนคอยชักใยอยู่ข้างหลังเนี่ย มันคือการหักหลังจีนอย่างซึ่งซึ่งหน้าเลยครับ มีรายงานข่าวกรองจากหลายสำนักที่ยืนยันตรงกันเป๊ะเลยว่า ตอนนี้กัมพูชากำลังแอบไปเปิดประตูหลังบ้าน แล้วก็เจรจาลับๆกับอีกหนึ่งมหาอำนาจของโลก นั่นก็คือสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเปิดทางให้อเมริกา สามารถเข้ามามีบทบาทในท่าเรือเรียมได้ ท่าเรือเรียมนี่เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆนะครับ ในอ่าวไทย ซึ่งเป็นจุดที่จีนเองก็เคยหมายตาเอาไว้ และเคยทุ่มเงินช่วยพัฒนาไปแล้วด้วยซ้ำ การกระทำแบบนี้ในเกมการเมืองระหว่างประเทศเขาเรียกว่า เหยียบเรือสองแคม หรือถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆเลยก็คือ การพยายามจะเล่นกับไฟนั่นเองครับ คือพยายามจะดึงเอาอเมริกาเข้ามา เพื่อคานอำนาจของจีนในบ้านของตัวเอง โดยหวังว่าตัวเองจะสามารถต่อรองผลประโยชน์ได้จากทั้งสองฝั่ง ซึ่งมันคือการเดินเกมที่เสี่ยงที่สุดเท่าที่ผู้นำประเทศคนหนึ่งจะทำได้เลยครับ เพราะคุณกำลังเล่นอยู่กับมหาอำนาจระดับโลก ที่เขามองเกมทะลุปรุโปร่งทั้งหมดอยู่แล้วครับ
แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดคือ คุณคิดว่าประเทศอย่างจีนที่ฉลาดเป็นกรดในเกมการเมืองระดับโลกแบบนี้ เขาจะดูไม่ออกเหรอครับว่ากัมพูชากำลังเล่นเกมอะไรอยู่ แน่นอนว่าเขาย่อมมองออกอยู่แล้วครับ และเขาก็คงจะไม่พอใจอย่างรุนแรงด้วย กับการกระทำที่เหมือนถูกเด็กเมื่อวานซืนที่ตัวเองเคยอุ้มชูมากับมือ พยายามจะมาเล่นเกมตลบหลังใส่แบบนี้ สัญญาณที่น่ากลัวที่สุดสำหรับตระกูลฮุนในตอนนี้ก็คือสัญญาณที่ส่งมาจากปักกิ่งนี่แหละครับ มีบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหลายคนเลยนะครับ ที่ชี้ตรงกันเป๊ะเลยว่า สิ่งที่จีนน่าจะทำเป็นลำดับต่อไป เพื่อเป็นการสั่งสอนกัมพูชา ก็คือการดึงปลั๊กหรือถ้าจะให้เห็นภาพชัดกว่านั้นก็คือการตัดท่อนน้ำเลี้ยงนั่นเองครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ เศรษฐกิจของกัมพูชาทุกวันนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนคนป่วยที่นอนอยู่ในห้อง ICU แล้วก็มีสายระโยงระยางเต็มไปหมดเลย แล้วหนึ่งในสายที่ใหญ่ที่สุดสำคัญที่สุดที่เป็นเหมือนสายน้ำเกลือสายหลักที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตเอาไว้ก็คือ สายเงินช่วยเหลือจากประเทศจีนนี่แหละครับ แล้วถ้าวันดีคืนดีจีนตัดสินใจเดินเข้ามาในห้องนั้น แล้วก็ดึงสายน้ำเกลือเส้นนั้นออกไป คุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคนป่วยคนนั้นครับ ใช่เลยครับ มันคือหายนะดีๆนี่เอง วิกฤตเศรษฐกิจที่หลาย ๆ คนบอกว่าตอนนี้มันแค่ใกล้จะล้ม มันอาจจะล้มคืนลงมาต่อหน้าต่อตาเราแบบไม่มีใครคาดคิดเลยก็ได้ เงินทุนสำรองระหว่างประเทศที่ว่ากันว่าใกล้จะหมดคลังเต็มที ค่าเงินเรียวที่อ่อนค่าลงทุกวันทุกวันจนประชาชนไม่เชื่อมั่นต้องหันไปใช้เงินดอลลาร์แทน การค้าชายแดนกับประเทศไทยที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงคนตามแนวชายแดน ก็ต้องมาหยุดชะงักลงเพราะความขัดแย้งที่ตัวเองเป็นคนก่อขึ้นมา ปัญหาทุกอย่างที่ว่ามานี้มันหนักหนาสาหัสมากพออยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วถ้าโดนจีนซึ่งเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ที่สุด ตัดหางปล่อยวัดเข้าไปอีกดอกหนึ่งเนี่ย โอ้ย ผมก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าสภาพของกัมพูชาจะเป็นยังไงต่อไป และอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นครับว่า หลุมที่ตระกูลฮุนขุดเอาไว้นั้น มันไม่ได้มีแค่หลุมที่ไปขุดไว้นอกบ้านเท่านั้น แต่ไฟที่อันตรายที่สุด มันกำลังเริ่มลุกไหม้อยู่ในบ้านของตัวเองเนี่ยแหละครับ เพราะสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองระหว่างประเทศแล้ว แต่มันได้ลุกลามบานปลายจนกลายเป็นปัญหาความมั่นคงภายในไปเรียบร้อยแล้วครับ มีรายงานความลับออกมานะครับว่า ตอนนี้ในกองทัพของกัมพูชาเองเนี่ย โดยเฉพาะทหารระดับชั้นผู้น้อยที่ประจำการอยู่ตามแนวชายแดนกำลังเริ่มเกิดความรู้สึกไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อการตัดสินใจของผู้นำของพวกเขา ก็ลองคิดดูสิครับ ทหารพวกนี้คือคนที่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงอยู่แนวหน้า แต่กลับต้องมาพ่ายแพ้ให้กับกองทัพไทย ต้องมาเสียหน้า ต้องมาเห็นเพื่อนทหารบาดเจ็บล้มตาย ทั้งที่รู้ดีอยู่แก่ใจว่าศักยภาพของตัวเองนั้นสู้ไม่ได้เลยแม้แต่นิดน้อย มันก็ย่อมต้องเกิดคำถามในใจขึ้นมาเป็นธรรมดาว่า ผู้นำของพวกเขานั้นกำลังพาประเทศชาติและกองทัพไปสู่ทิศทางไหนกันแน่กำลังพาไปเจริญ หรือกำลังพาไปตายกันแน่ แล้วไหนจะปัญหาปากท้องของครอบครัวที่อยู่ข้างหลังอีก ที่ต้องมาเดือดร้อนจากเศรษฐกิจที่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ในขณะที่ชนชั้นนำอย่างตระกูลฮุนและพวกพ้องกำลังเล่นเกมการเมืองระดับโลกกันอย่างสนุกสนานนั้น ประชาชนคนธรรมดาในกัมพูชาคือผู้ที่ต้องรับกรรมไปเต็มๆเลยครับ พวกเขากำลังเดือดร้อนอย่างหนักจากค่าครองชีพที่มันพุ่งสูงขึ้นแบบ rocket ข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันขาดแคลนและมีราคาแพงขึ้นทุกอย่าง ความเชื่อมั่นที่เคยมีต่อรัฐบาลมันกำลังลดลงจนแทบจะติดดินอยู่แล้วครับ และความไม่พอใจเหล่านี้แหละครับ ที่มันเป็นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดี ที่รอให้มีใครสักคนมาจุดไฟขึ้นมาเท่านั้นเอง ดังนั้นตอนนี้เราจะเห็นภาพทั้งหมดได้ชัดขึ้นแล้วใช่ไหมครับ ว่าหลุมที่ตระกูลฮุนขุดเอาไว้นั้นมันใหญ่และลึกขนาดไหน 1 คือผู้นำต้องรีบรวบอำนาจเพราะรู้ดีว่าตัวเองกำลังเจอกับวิกฤตรอบด้าน 2 คือเล่นเกมการเมืองพลาด ไปยั่วโมโหมหาอำนาจที่เป็นเหมือนเจ้าชีวิตของตัวเองอย่างจีน 3 คือเศรษฐกิจในประเทศกำลังจะพังพินาศลงมาอยู่ร้อมร่อ และ 4 คือคนในชาติทั้งทหารและประชาชนกำลังเริ่มหมดความอดทน ทั้งหมดนี้มันคือสูตรสำเร็จของการล่มสลายที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยครับ มันคือสัญญาณที่ชัดเจนว่ายุคสมัยแห่งอำนาจของตระกูลฮุนที่ยืนยาวมาเกือบ 30 ปีนั้น บางทีอาจจะกำลังเดินทางมาถึงฉากสุดท้ายจริง ๆ แล้ว แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้ประเทศไทยของเราก็มีบทบาทสำคัญอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เพราะความพ่ายแพ้ที่ชายแดนมันเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ไปกระตุกให้ปัญหาทุกอย่างที่มันซุกอยู่ใต้พรมมาตลอดทั้งหมดนั้น มันปะทุขึ้นมาพร้อมๆกัน มันเป็นเหมือนตัวจุดชนวนที่ทำให้โลกได้เห็นว่า ระบอบที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งนั้น แท้ที่จริงแล้วมันเปราะบางและกลาวโบขนาดไหน ดังนั้นสิ่งที่เราคนไทยต้องทำหลังจากนี้ก็คือ จับตาดูสถานการณ์ในกัมพูชาอย่างใกล้ชิดแบบห้ามกระพริบตาเด็ดขาดครับ เพราะทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาหลังจากนี้ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจทางเศรษฐกิจหรือการเมือง มันจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด และที่สำคัญที่สุดคือ มันจะสะท้อนกลับมาที่ชายแดนบ้านเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบระบอบฮุนเซนที่แท้จริง และเป็นบทเรียนราคาแพงที่ทำให้เขาได้รู้ว่า การสร้างศัตรูกับประเทศอย่างไทยนั้น มันคือการขุดหลุมฝังตัวเองที่โง่เขลาที่สุดนั่นเองครับ